เชิญรำเข้ามา มัวช้าอยู่ทำไม หรือว่าเธออายไม่มีคู่รำ ไม่ต้องอายใคร นะจ๊ะพ่องามคำฉันจะโค้ง
ค่ะนะคะรอบนี้นะคะเชิญนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
เบิกบาน
ร่วมสนุกด้วยกันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
สวัสดีเชิญรำเข้ามามัวช้าอยู่ใหญ่เสียงเพลงร้องยั่วใจพาหัวใจให้ชื่นบานสุริโยฟูเฟืองรุ่งเรืองรัศมี
เชิญทุกท่านเลยนะคะ
นอนกำลังจะหลับดีพอตื่นขึ้นมาแล้วฝันเห็นแต่หน้าเธอฉันละจำได้เสมอคิดถึงเธออยู่ตลอด
ค่ะนะคะร่วมสนุกกับชมรมร้องเล่นเต้นรำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
นอนหลับหลับ ตื่นคิดถึงเธอเมื่อได้ฟ้อนลำ
ในเทศกาลนะคะ สู่ขวัญเฉลิมฉลองต้นเทียนของอำเภอเขมราฐ
เธอมีคู่ประจำใจโอ้เธอรำ
ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะการได้มาเที่ยวถนนสายวัฒนธรรมของเรานะคะ
ฉันละจะตอบช้ำใจ ไกลแล้วก็ไปอีกนิด
กิจกรรมดีๆนะคะที่นี่นะคะให้กับ
ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อย
ทุกท่านนะคะได้มารับชมกันนะคะ
รำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยแล้วก็หายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้าขวัญตาไม่ยอมเข้าเกียคิดไปแล้วหัวใจละเหียคิดไปแล้วหัวใจละเหียอยากหาเมียในวงลำวงเอ้าอยากหาเมียในวงลำวง
ยินดีต้อนรับเจ๊หนูนะคะเจ๊หนูหมูยออร่อยเขมราฐนะคะ
เรียนสองลา
ไม่เห็นนานแล้วนะคะวันนี้ออกมาสักครั้งหนึ่งนะคะ
เราเล่นกันเพื่อสนุก
ตำนานความอร่อยหมูยอเจ้าเดียวเจ้าแรกของอำเภอเขมราฐ
ปลดทุกข์สารพันก็
มีวางจำหน่ายอยู่ที่ตลาดสดนะคะ
มา ฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ยเพื่อสามัคคีเอ่ย
โอ้ยจังเป็นมวน
ต่อไปเป็นจังหวะม้าย่องค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมเฉลิมฉลองงานแห่เทียนอำเภอเขมราฐของเรานะคะในวันนี้และก็ทุกๆเสาร์นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะ
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองนวลเลยเดียว
ซึ่งเราจะได้เห็นนะคะกิจกรรมดีๆ ที่ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ
มาหน่อยเดียวว่าใจน้องเหี่ยววันหา
ซึ่งหลายๆท่านก็จะได้มาชื่นชมแสดงความยินดี
หากมีวันใด
กับต้นเทียนอำเภอเขมราฐของเรานะคะในวันนี้
นวลหายไปไกลตาโอ้ยไอ้อุราที่มันว่า
จากว่าท่านใดที่พลาดนะคะจากการ ได้ถ่ายภาพกับต้นเทียนของเราท่านก็สามารถนะคะ
หากน้องกระจุกระจิก
ที่จะไปร่วมนะคะถ่ายในที่โรงเทียน
มาคุยกับพี่วันใด พี่แทบจะเหาะจะเหิน
ของเทศบาลตำบลเขมราฐนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณ
มันเดินแผ่นดินไม่ได้ แต่น้องมันโตทะลึ่ง
เทศบาลตำบลเขมราฐของเราได้เลยนะคะ
ตึงตึงกับพี่วันใด
ท่านไม่ต้องผิดหวังนะคะ
พี่ขอจะโดดกองไฟมันตายไปจะน้องยา
สำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความชื่นมื่น นะคะจากชมรม
บ้านเรือนมอทอถ้ามีน้องรออุรา
ร้องเล่นเต้นรำนะคะ ซึ่งในชุดของการแสดงของชุดวันนี้สวยงาม
เสมือนหนึ่งว่าวิมานลับค่ากันเชียว
ในชุดสีเหลืองนะคะเขาเรียกว่า
ถ้ามีงามงอนรวมเรือนไว้น้องเพียงเดียวรักเดียวใจเดียวละไม่แลเลี้ยวมองหญิงใดเลย
ชุดนะคะ เฉลิมฉลองนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ นะคะวันพรุ่งนี้ ขอเชิญนะคะช่วงเช้า ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมทำบุญตักบาตร
แม่คุณแม่คุณแม่คุณ แม่คุณแม่องสามเชย อย่างงอนอย่างงอนไปเลย
ที่ที่ว่าการอำเภอเขมราฐและก็ในช่วงเย็น
ไม่เคยรักใครนำ
เวลา 16 นาฬิกานะคะเราก็สามารถนะคะที่จะนะคะไป ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง ได้เลยนะคะที่ที่ว่าการอำเภอเขมราฐเช่นเดียวกันนะคะขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะ
ต่อไป
ซึ่งรอบน ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
เป็นจังหวะแซมบ้าค่ะ
นะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะสามารถที่จะนะคะเข้าไปร่วมนะคะทำการ
แซมบ้าแซมบ้าพาเพลินสนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล
แสดงได้เลยนะคะ ด้วยความสนุกสนานนะคะของพี่น้อง
ยาโยกสะโพกเป็นไฟยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า
ชาวอำเภอเขมราฐของเรา
ไทยลำสไตล์ฝรั่งยักคิ้วสูงต่ำฝรั่งเหลือกตาเต้นรำแบบไทยลายท่า
วันนี้นะคะด้วยการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐของเรานะคะ
เต้นรำแบบไทยลายท่าฝรั่งมังค่าง่ายหน้างวยงง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะประธานชมรมของเราคุณครูนิดนะคะทวีใจจำปาวัน
อาโกโก้แทงโกแบมโบ อาโกโก้แทงโกแบมโบฝรั่งร้องโฮโอโอหนึ่งวัน
นะคะซึ่ง อยู่คู่กับถนนคนเดินของเรามาเพิ่งเข้าปีที่ 12 แล้ว
ดูล่ากระชากก่อนกะละฟัดคอนหัวสั่นเสียงลั่นเวที
นะคะก็เป็นชมรมแรกนะคะในการจัดกิจกรรมดีๆ
เราเต้นโชว์แบมโบคึกคักทักทายหายวับลงจากเวที
ที่นะคะถนนสายวัฒนธรรมของเราแห่งนี้ นะคะทุกท่านได้มีความสุข
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้ม
เสียง
นะคะ
หน่อย
เพลงมาลายไฮสิ้น
กับกิจกรรมดีๆที่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มด้วยยิ้มด้วยค่ะ
พอเสียงเพลงมาลายไฮสิ้นฝรั่ง
รวมถึง
ยิ้มด้วย
ไม่ดิ้นกัน
พ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการ
in Thailand ฝรั่งไม่ดิ้นกัน in Thailand
ทุกเจ้าทุ กร้านนะคะ ให้มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้
เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเขาให้แม่เฮากินโลกนี้ไม่มีเรื่องจริงเขาว่าผู้หญิงมีมัญญามากมายชอบว่าแต่พี่ขาลายหน้าเธออายน้องก็ลายคือกัน
เข้าได้เลยนะคะเข้าได้เลยนะคะ น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เอาลายทั้งสิ้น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 ลายทั้งหน้าผา
ทุกท่านเลยนะคะร่วมสนุกด้วยกันค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ
ที่กากก็บ่มีใครเกินเอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเขาให้แม่เฮากิน แซมบ้าแซมบ้าพาเพลินสนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล ยาโยกสะโพกเก่งไฟยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า ไทยรำสไตล์ฝรั่งยักคิ้วสูงต่ำฝรั่งเหลือกตาเต้นรำแบบไทยลายท่าเต้นรำแบบไทยลายท่าฝรั่งมังค่าไงหน้าหวยงง อาโกโก้แทงโกแบมโบ อาโกโก้แทงโกแบมโบฝรั่งร้องโฮโฮหนึ่งวันดูล่ากระจากก่อนกระปัดคอนหัวสั่นเสียงลั่นเวทีเราเต้นโชว์แบมโบคึกคักทักทายหายวับลงจากเวทีเสียงเพลงมาลายไฮสิ้นเสียงเพลงมาลายไฮสิ้นฝรั่งไม่ดิ้น
ค่ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้มีความสุขสนุกสนานนะคะ
ไทยแลนด์ฝรั่งไม่ดิ้นกัน ไทยแลนด์
ซึ่งเราจะเห็นนะคะในกิจกรรมดีๆ
เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเขาให้แม่เฮากิน
ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ให้มีความสุขสนุกสนานนะคะเข้าไปร่วมสนุกได้เลยนะคะ
ต่อไป เป็นจังหวะของก้าค่ะ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับที่พลาดนะคะในจุดแรกนะคะจุดนี้เราสามารถนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆได้น้องๆจากเขมราฐวิทยาคมนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ
มาสิเธอกับฉัน
เดี๋ยวคุยกับคุณแม่แป๊บนึง
มารักกันให้มันและคล่องกา
อย่าเพิ่งกลับลูกเดี๋ยวคุยกับแม่แป๊บนึง
ตาต่อตามาพบกัน
เดี๋ยวนั่งก่อนลูก
แรกพบนั้นเธอก็สวยงามฉันถึงอยากจะลำตามสวยงามเธอมาเธอยักไหล
รีบไหม ค่ะนะคะซึ่งนะคะในปี
รำคู่กันไป ใจนึกรัก ฉันไม่กลัวจะอกหัก
ค่ะนะ
ว่า จะไม่แน่นอนเปรียบเหมือนค้อนแก้วที่เขา
แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดนตรีของเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลย
ใจของแก้วละไม่จริง ไม่จริงเหมือนหญิงลืมชาย
เอาให้ทิปนะคะผู้ใหญ่ใจดี
รักจะต้องกลับกลายอกชายต้องร้าวระบม
ผู้ใหญ่ใจดีให้ทิปน้องๆนะคะเป็นค่าขนมนะคะนักเรียนจากโรงเรียนเขมราชพิทยาคมของเรา
ฟังฟังสิกะเสียงเพลงเอ้า ฟังฟังสิกะเสียงเพลงรวมบรรเลงเสียงเพลงกระเริงร่า
มาลูกมาผู้ใหญ่ใจดีให้ทิป ผู้ใหญ่ใจดีให้ทิปค่ะหนูมารับรางวัลลูกมาลูกมา
ในทำนองละคองกาเอ้าเอาในทำนองละคองกา
เข้าฟ่าง
ตาเสียงเพลงก็เราใจ
มารับรางวัล
ฟังไพเราก็เพราะดีเอ้าฟังไพเราก็เพราะดีแม่คนนี้รำคู่กับใคร
รับรางวัล รับรางวัลค่ะรับรางวัล
ชายเขาเอียง
รับรางวัลเฉยๆค่ะรับรางวัลเฉยๆผู้ใหญ่ใจดี
คอหญิงลูกรอยังก็สะบัดไหล รำรำคู่กันไปเอ้า
ค่ะ ให้มือก็เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เอารำรำคู่กันไปหญิงสวัสดิ์ไหลชายก็ยักตามมาสิเธอและฉันรักกันให้มันและคล่องกา ตาต่อตามาพบกัน แรกพบนั้นเธอก็สวยงามฉันนึกอยากจะรำตามสวยงามแล้วมาเธอยักไหล รำคู่กันไป ใจนึกรัก ฉันนั้นกลัวจะอกหัก ว่ารักจะไม่แน่นอนเปรียบเหมือนค้อนแก้วที่เขาทิ้ง ใจของแก้วละไม่จริง ไม่จริงเหมือนหญิงลืมชายรักจะต้องกลับกลายอกชายต้องร้าวระบบ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเมื่อสักครู่นะคะให้ค่าขนมน้องๆหนูๆนะคะ
ฟังฟังเสียงเสียงเพลงเอ้าฟังฟังเสียงเสียงเพลงรวมบรรเลงเสียงเพลงกระเริงร่า
เป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ
ในทำนองละคองกาเอ้า เอาในทำนองละคองกาเพลิดเพลินตาเสียงเพลงกระเร้าใจ
ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจนะคะ
ฟังไพเราก็เพราะดีเอ้าฟังไพเราก็เพราะดีแม่คนนี้รำคู่กับใคร ชายเขาเอียงคอหญิงลูกรอเอียงก็สะบัดไหล รำรำคู่กันไปเอ้าเอารำรำคู่กันไปหญิงสะบัดไหลชายก็ยักตามลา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  ลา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  ลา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 
ขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือดังๆกับชมรมร้องเล่นเต้นรำด้วยนะคะ สนุก